ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ iPhone 8Plus ครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคิวตัวเกม Free Fire นะครับ อาร์ โอ วี พับ จี ผม test ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจย้อนดูคลิปหน้านี้ก่อนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า feeling ในการเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็มามาลุยกันเลยครับผม จะเป็นยังไงบ้าง feeling ในเรื่องของการเล่นเกม Free Fire ณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับเจ้า iPhone 8Plus เนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สเปคเนี่ยยังแรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลายๆคนหลายๆท่านก็ให้ความสนใจเนาะก็เลยอยากจะเอามาทำให้ดูนะครับ ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับสำหรับตัวเกม Free Fire iPhone 8Plus นะครับก็มีขั้นมีระดับสูงให้ปรับเนาะมีขั้นสูง Shadow เปิดได้นะครับผมเลือกเป็นสีสันสดใส Frame Rate ก็เลือกเป็นขั้นสูงนะครับก็คือปรับได้ทุกอย่าง เท่าที่ตัวเกมจะมีให้ปรับเลยนะครับสำหรับตัว iPhone 8Plus ก็คือปรับได้สุดเลย ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับ iPhone 8Plus นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องตัวสเปคหายห่วงครับผมยังใช้ได้ดีนะครับแต่ว่าพูดถึงในเรื่องตัวจอตัวจอเนี่ยยังเป็นจอแบบ สิบหกต่อเก้า อยู่นะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะดูใหญ่เนาะเมื่อเทียบกับขนาดหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า ตัวเครื่องเนี่ยแบบใกล้เคียงกับมือถือที่แบบหน้าจอ หกจุดห้า นะปัจจุบันเลยนะครับก็บางคนอาจจะไม่ได้ชอบมือถือที่แบบจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่บางคนอาจจะไม่ชอบตัวเครื่องที่มันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าได้หน้าจอที่แบบเออ ห้าจุดห้า เองอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าไซส์มือถือหน้าจอ หกจุดห้า ปัจจุบันเนี่ยทำตัวเครื่องออกมาอืมผมว่ามันมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะผมว่าน่าจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันเนาะในเรื่องของตัวจอ เอาเฮ้ยลืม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 เอาเสียงลงก่อนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีลิขสิทธิ์ ก็ช่วงหน้าออนะครับก่อนโดดร่มเป็นยังไงบ้างโอ้โหตัวละครชัดมากครับเงา รายละเอียด โอเคอยู่แล้วนะครับก็คือ รายละเอียดตัวการแสดงผลกราฟิกเนี่ย สวยครับสวยสวยใช้ได้เลย โอ้
เออ สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ว้าปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะเสียงลำโพงเดี๋ยวเผื่อ มี เขาคุยกันเดี๋ยวมันหลุดคำไม่สุภาพออกมานะครับเครื่องบินเครื่องบินนะฮะรายละเอียดครบครับผมใบพงใบพัดแหมอ้าวโหพาโดดเลยเหรอ อย่านะอย่าพาตายเร็วนะ กราฟิกสวยครับนี่รายละเอียดเนี่ยโอเคเลยทัดจากตรงนี้แล้วอืมโอเคนะโอเคโอเคโอเคครับทัดดีทัดดีเพราะว่าได้ลองสัมผัสตัว อาร์ โอ วี กับ พับ จี มาแล้วนะครับต้องบอกว่าสบายสบายครับถ้าจะเล่น Free Fire เนี่ยยิ่งผมว่าน่าจะแบบเล่นได้แบบสนุกเลยนะครับกราฟิกสวยความลื่นไหลเนี่ยโอ้โหมาแบบจัดเต็มแน่นอนเนาะ โอเคโดดลงมาแล้วครับผม โอ้โหพาค่อยลงกลางอวกาศเลยเฮ้ยกลางหลังคาเลยเอื้อ รู้ๆอยู่ว่า โอ้โห เนี่ยครับดูรายละเอียดสวยมากครับสวยมาก เนี่ย เอ้านึกว่าทางเข้าอยู่ฝั่งนี้โอเควิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ยังไม่ได้อะไรเลยครับ มา เจอกระเป๋าละ ไม่เก็บไม่เก็บมาเก็บกระเป๋าตรงนี้ดีกว่าโอเคได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โหดูแบบอวกาศมากครับปืน น่าจะยิงแบบไม่หมดกระสุนนะ โอ้โห ใช้ได้ครับจากที่ได้สัมผัสตรงนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ได้ลองเล่นในหลายๆรุ่นนะครับ เล่นเกม Free Fire สบายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเนาะแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยแบบอัดลง YouTube อย่างเงี้ยโอ้ได้สบายๆเลยครับ ภาพรายละเอียดสวยมากแล้วก็ ความลื่นไหลเอ้ยเอ้ยมาจากตรงไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่ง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 โอ้โหอะไรวะ อย่านะอย่านะมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยโอ้โหน็อกเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโดดอีกสักเกมหนึ่งก่อนแล้วกัน กลับมาครับโดดอีกรอบนึงแล้วกันเมื่อกี้โดนเขา ตุ๋ยไปนะครับผมน็อกไป อ่า ความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนหลังจากที่เข้าออกได้สองเกมนะครับก็ผมว่ามันเขาเขามีเขามีความร้อนอยู่แล้วนะก็คือแต่ว่าจะจะคุมได้ดีกว่าตอนเล่นตัว อาร์ โอ วี กับ พับ จี นะตัว Free Fire เนี่ยความร้อนจะไม่ไม่เยอะเท่ากับตัว พับ จี กับ อาร์ โอ วี นะครับ ใกล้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 เคียงกันกับตัว อาร์ โอ วี เนาะในเรื่องตัวความร้อนนะครับก็มีแต่ว่า พอเล่นแล้วก็มันยังแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเออมันมันแหลกหรือว่ามัน มันหน่วงนะครับเขาก็ยังแบบเอออยู่รอดปลอดภัยยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ เก็บไปหมดยังอะเก็บไปหมดแล้วเนาะ เนี่ยครับรายละเอียดตัวอาคาร โอ้โหตกใจหมดเลย อาคารก็ รายละเอียดครบดีนะครับเดี๋ยวลองไปขับรถให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ ขับรถ นะประมาณนี้ครับภาพมาเร็วดี ถอยหลังอื่น อ่าซิ่งได้ครับซิ่งได้ <laughs> ก็รายละเอียดของตัวรถ สวยครับสวยเนาะต้นมงต้นไม้ท้องฟ้าอาคารบ้านเรือนชัดเจนดีครับก็คือตัวกราฟิกสวยมากๆก็คือทำออกมาได้ได้ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องตัวกราฟิกของเขา อ่าโอเค เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะ เรายังไม่ได้เกาะนะเนี่ย <laughs> กระโดดเป็นกบเลยผม โดยรวมกราฟิกสวยครับสวย การเล่นโดยรวมโอเคมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ iPhone 8Plus นะครับแล้วแบบ เล่นเกม Free Fire เป็นประจำเนาะแล้วก็บันทึกหน้าจอด้วยเอาไว้ ทำคลิปลง YouTube หรือว่าเอาไว้ stream เกมเนี่ยผมว่า นะใช้ได้เลยครับยังสบายๆครับความแรงเนี่ยหายห่วงเลย ถ้าให้ผม พูดถึงข้อพิจารณาก็เป็นในเรื่องของตัว ตัวหน้าจอแล้วกันเนาะยังเป็นที่เป็นอัตราส่วนที่ สิบหกต่อเก้า อยู่นะครับ แต่หลายๆคนหลายๆท่านก็ไม่ติก็ไม่ว่ากันอันนี้พูดให้ฟังเป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ โหมีเสียงวิวอวิวอด้วย โอเคเราวิ่ง ชุบ เนี่ยครับดูดูท้องฟ้าดูรายละเอียดครับ โอ้ยเสียงหวอโหยหวนมากหลอนมากครับ เห็นไหม โอเคไหมโอเคนะผมว่า เอ้า เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหกำลังจะไป โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห ตาย ตายเลยครับ ก็โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ iPhone 8Plus นะครับ อยากจะมาเล่นเกม Free Fire เนี่ยเป็นยังไงบ้างหน้ากลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ confirm ได้เลยนะครับว่า โอ้โห เล่นได้แบบสบายๆครับ แล้วทำออกมาได้ดีด้วยเนาะโอเคครับผมคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ